ติ๊ก กนิษฐรินทร์ยิ้มออกปิดหนี้ไปสามราย ลั่นถึงช้าแต่จะหามาให้ชัวร์ จากปัญหาหนี้สินที่ทำให้สาวติ๊ก กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของดารารุ่นใหญ่หนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ ต้องยุติบทบาทภรรยาและแยกบ้าน ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเนื่องจากฝ่ายชายยื่นคำขาดให้ออกมาจัดการปัญหาของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน และจะให้โอกาสทำหน้าที่แม่ของน้องวีจิอีกครั้งนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวติ๊กก็ได้ลงภาพเอกสารกองโตที่จดบันทึกรายรับรายจ่ายไว้พร้อมแคปชั่น ร่ายความรู้สึกยาวเหยียดหลังปิดหนี้ไปสามรายแล้วว่า ถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ติ๊กก็จะตั้งใจทำงานค่ะ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหนี้ที่เมตตารอ วันนี้ติ๊กสู้จริงๆค่ะ และติ๊กก็ทำได้ อาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ก็ตั้งใจมากๆนะคะ ข่าวที่พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นจากการตามทวงหนี้จริงบ้างไม่จริงบ้าง วันนี้ดีขึ้นนะคะ ติ๊กส่งดอกมาตลอด และวันนี้ติ๊กปิดหนี้พี่ๆไปสามคนแล้ว ถึงแม้จะช้าแต่ติ๊กจะรีบหามาให้นะคะ มีพี่คนสนิทสอนว่าไม่มีอะไรที่เราทำได้ดีในครั้งแรกหรอก เราต้องใช้ความพยายาม อย่าท้อ อย่าถอย เหนื่อยก็พัก มีสติแล้วสู้ใหม่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลังบ้านที่ส่งกำลังใจให้ทุกๆวันที่ติ๊กล้ม อยากบอกว่ามันมีค่ามากๆสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวคนนี้ ตอนนี้ติ๊กจัดระบบตัวเอง จดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย อาจจะยังทำไม่เก่ง แต่จะรอบคอบให้มากขึ้น เงินมากเงินน้อยก็เงิน ติ๊กยินดีทำทุกงานด้วยความตั้งใจ ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง แต่จะพิจารณาตัวเองให้เห็นจากการกระทำต่อจากนี้อีก ยังมีเจ้าหนี้อีกหลายท่านรออยู่ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสรอ ติ๊กจะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ภูมิใจที่ได้แก้ปัญหาให้ดีขึ้น แต่ต้องดีกว่านี้อีก วีจิอย่าลืมแม่นะ ขอบคุณทุกงานที่ให้โอกาสผู้หญิงคนนี้นะคะ ขอบคุณคนแปลกหน้าหลังบ้านและคนแปลกหน้าหน้าบ้านที่เมตตาในทุกๆย่างก้าว บันทึกรักจากแม่ ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ พร้อมแนะนำวิธีทำบัญชีประจำวันอีกด้วยล่ะค่ะ